สวัสดีครับมื้อนี้อีสานบ้านกอยครับพี่น้อง นะครับมื้อนี้มา แก้บน ได้ฝันแล้วครับวันนี้ให้แจ็คหาพัน sub เลยครับเด้อ หาพัน sub ให้โด่งดัง ให้อีสานบ้านกอยดังๆคนติดตามไม่หลาย เมืองไม่หลายครับผม นี่สองหมื่นสองหมื่นพอขายครับ ขายหมื่นหา <laughs> นะครับวันนี้มามาบนหัวหมูไว้
เดี๋ยวเฮ็ดให้เขาโทรมาหาคุณได้จ้ะ
นะครับ เขาบนหัวหมูไว้นะครับ อืมบนหัวหมูไว้ ผู้เฒ่าผู้แก่มานะครับเพิ่นก็มามอบรถคันทั้งหลังนำเพิ่นซื้อรถแท็กซี่เก่ามาครับพี่น้อง นะครับเจ้ามา อืม
โอ้ดีมาบ่ได้มาบ่ได้เฮ็ดบ่เป็นสิว่าเฮ็ดหยังกับเขา
อืม อืม บรรยากาศครับผมตอนเช้าผมก็ขึ้นฝนตกนะครับพี่
แต่โทรศัพท์คันมันมาโตโตโตบ่ได้ยาก
มื้อนี้ก็อากาศเย็นๆนะครับพี่น้อง นะครับ อืม โอเคครับผม เอาคลิปนี้ก็สั้นๆนะครับเด้อเดี๋ยวเป็นทำพิธีกรรมนะครับ ผมเคยถ่ายไปแล้วนะพี่น้อง
ใช่เอา
นะ
อันใช่เอาผ่านเนี่ย
เป็นเคยถ่ายทำพิธีกรรมไปนะครับพี่น้องนี่ห่านนะครับพี่น้อง ห่านปูตาผมเคยถ่ายไปแล้วคลิปหนึ่งนะครับเด้ออ่าครับผม
บ่อันนั้นอัน
อืม
บ่มีหวยให้เพิ่นบ่
อืม อ่ะ
บ่มีหวยให้เพิ่นบ่ส่งไปในเพจนำ
หมอหมวย <laughs> บอกว่ามีหวยส่งมาทั้งเพจทั้งไลน์นะครับเด้อ
ส่งเขาต้องเฮ็ดตั้งหลายน่ะเนาะ
เออครับผม
ขึ้นมาแบบบักกอยบัก
อ่า
ติ้วขึ้นมา
โอเคครับผมเอาแค่นี้ก่อนนะครับ